หนุ่มสิงห์บุรีแห่งอำเภอประวัติศาสตร์ชาติสยามบางละจัน ผู้ฝ่าฟันปรับเปลี่ยนโหมดโฉลกโชคชะตากับชื่อสกุลของตัวเองมาโคตรบ่อยถึงเก้าครั้งเก้าคราด้วยกัน เริ่มจากแรกกำเนิดเด็กชายเบล เบิ้ลเบลเข้าไปอีกตัวเป็นเบลเบล ระฆังระฆังแห่งบ้านบางละจันลั่นระฆังรบ แล้วกลับกลายกลับกลายเป็นเคนอีกคำรบหนึ่ง เมื่อตบเท้าเข้าวงการบันเทิงได้สำเร็จ อติพงศ์พันละแหงเป็น อติพงศ์พันละแหง เป็นธนภูมิพันละแหง เป็นภูภูมิพันละแหง เป็น ภูภูมิพงษ์ภาณุ แล้วมาสิ้นสุดหยุดตรงชื่อสกุลสุดท้ายที่เขามั่นใจว่ามีความหมายยิ่งใหญ่สูงสุด ภูภูมิพงษ์ภาณุภาค เคนเบลเข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ด้วยภาพยนตร์เรื่องแรก หอแต๋วแตกแหกกระเจิง ตามติดมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยเรื่อง เขี้ยวอาฆาต มาแจ็คพอตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยภาพยนตร์ สามสิบ กำลังแจ๋ว ในบทปรสิต ส่งผลให้เขาคว้ารางวัลนักแสดงดาวรุ่งชายจากสยามดาราสตาร์อวอร์ดในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า และคว้ารางวัลจากอีกสี่สถาบันเกียรติยศ พิฆเนศ นาคราช สีสันบันเทิงอวอร์ด และสยามดาราในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก จากละครดราม่าแรงกล้าสุดกู่ก้องแกง แรงเงา ในบทสุภาพบุรุษสุดชีวิต วีกิจอภิบาลบดินทร์ ปรับแปลงเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียง อะไรเปี้ยงๆก็ปังๆตามติดมาเป็นเงาตามตัว กลายเป็นนักแสดงอิสระ ได้พบรักอย่างไม่คาดฝันกับนักแสดงสาวเรือนร่างสุดบอบบางท่ามกลางหัวใจสุดสตรอง นางเอกสาวลูกครึ่งไทยมาเลเซีย เอช สุปรีลีลา ผู้นำพาเขาไปพบประสบการณ์งานแสดงใหม่ๆกับช่องวัน สามสิบเอ็ด ในวันนี้ความรักนำทางเขามาโดยแท้จริง เคนเบลมีความสามารถพิเศษแสนวิเศษ คือการเป็นดีเจผู้มีไอเดียไอเดนดีไซน์ arrange แนว สไตล์ รูปแบบ อารมณ์เพลงด้วยตัวเขาเอง ได้อย่างแปลกปลำฉ่ำไพเราะสนออารมณ์ งดงามและน่าทึ่ง เขามีความอ่อนน้อมถ่อมตัวตน ไว้เนื้อไว้ตัว อบอุ่นเอื้ออาทร สมถะและใจบุญ ชอบช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ชอบบริจาคทาน มีบุคลิกภาพที่น่ารักน่าเอ็นดูยิ่งนัก เหมือนแมวอ้วนในกอดอุ่น แสนอุ่น เคนเบลและแอชเชอร์ เป็นคู่รักที่อบอุ่นเต็มไปด้วยความกรุณาเกื้อการุณในดวงตาของกันและกัน เอชเชอร์ กำลังมาแรงกับบทบาทแรงกล้าทราย ในละครพายุทราย ที่ทะลักทลายไปด้วยเลิฟซีนฟุ่มเฟือยกับฟิล์มธนภัทร แต่เคนเบลมองการทำงานทุกอย่างทุกมุมทุกด้านของสาวคนรัก ด้วยความเข้าอกเข้าใจอย่างที่สุด เป็นอีกหนึ่งคู่รักนักแสดงที่น่าศรัทธา น่าเอาเป็นแบบอย่าง และน่ารักที่สุด ขอให้พงศ์ภาณุภาคนำทางให้รักเขาได้ก้าวไป ให้งานเขาได้ก้าวไกล คงมั่น ยิ่งใหญ่ตลอดกาลครับ ดอกเตอร์ศาสตร์ธนิก จุลมณี